สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีตัวเลขของเจออนเมืองเลยมาบอกสู่ฟังครับผมโค้งสุดท้ายแล้วครับ มื้อนี้มีทั้งความฝันและก็มีทั้งตัวเลขอันที่เพิ่นเลขวิ่งเพิ่น นะครับเนาะ อ่ะมักบ่มักก็จังพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ ลองฟังเบิ่งก่อน ความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ว่าเลขสิมาตัวใด เพิ่นมักเพิ่นก็อยากเว้าสู่ฟังเพิ่นบอกว่า อยากเอามาให้ ทุกคนได้เบิ่งอย่างทุกคนได้พิจารณาเบิ่งเจออนเมืองเลยครับ เพิ่นก็ทักมาถามบ่าวหน่องซุมื้อนั่นล่ะ ว่าเป็นจังไดแหน่ปลอดภัยดีบ่ บ่าวหน่องปลอดภัยดีครับ หลายคนทักมาด้วยความเป็นห่วงบ่าวหน่องก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกความห่วงใยที่มีมา บ่าวหน่องก็ไป แจกของอยู่ศูนย์ ไอ อพยพแล้วเรียบร้อยนะครับเสร็จสิ้นภารกิจ หลายคนก็ร่วมบุญมา ก็ได้ไปซื้อน้ำ ซื้อของใส่ บ่าวหน่องก็ได้ไปแจกจ่ายให้เบิดแต่ว่าบ่สามารถถ่ายเป็นคลิปได้ เพราะว่าเหตุตามกฎระเบียบของทางการมันครับห้ามถ่ายคลิป ห้ามโพสต์ห้ามแท็ก บ่าวหน่องก็เฮ็ดตาม อันที่เป็นทางการบอกแต่ว่าบ่าวหน่องก็แจ้งลงในกลุ่มให้เห็นให้ทราบว่าบ่าวหน่องไปจริงทำจริง บ่าวหน่องก็ขออนุโมทนาบุญไปนำนะครับเนาะ เลขเจออนเมืองเลยนะครับ เพิ่นฝัน เพิ่นบอกว่า อัน มีคนในฝันนะเพิ่นว่าเพิ่นขับรถมอเตอร์ไซค์ ขับรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ ขี่มาดีๆนี่ล่ะ มีรถ มามีรถยนต์เพิ่นว่า มาขับรถชนท้ายเพิ่น ขับรถชนท้ายเพิ่นจนเพิ่นนี่ กระเด็นตกรถเลยเพิ่นว่า ขับรถมาชนท้ายเพิ่นกระเด็นตกรถเลย บัดนี้ หัวแตกเพิ่นว่า มันกิ่งลงไปหัวไปกระแทกพื้นหัวแตกว่าซั่นเลือดอาบหน้าเลยว่าซั่น แต่ว่า บ่เจ็บเพิ่นว่า แปลกมองที่ว่าบ่มีความเจ็บปวดแต่ว่าเลือดนั้นไหลอาบหน้าเลยเพิ่นว่า บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า อัน อยากฮู้ทะเบียนรถเพิ่นว่า เดี๋ยวสิบอกอยู่ว่าซั่นฟังให้มันจบก่อนเพิ่นว่า เพราะบัดนี้ เพิ่นก็เลย อัน ดึงเสื้อเพิ่น เปิดเบิ่งในเสื้อเพิ่น เพิ่นก็จับสร้อยเพิ่นขึ้นมา บัดนี้เพิ่นก็ห้อยตะกรุดกับห้อยพระหลวงปู่ เพิ่นว่าโอ้ย คันบ่มีตะกรุดกับพระหลวงปู่นี่ คือสิตายไปแล้วล่ะ เพิ่นว่า แต่ว่ารถเพิ่นน่ะหมุ่นหมด เพิ่นว่า เอาหยังก็บ่ได้เลย เพิ่นว่า เป็นเศษเหล็กเลย ขนาดเขามาชนบักแฮงหนึ่ง แต่ว่าเจ้าของแค่หัวแตกน้อยเดียวว่าซั่น เพิ่นว่าโชคดี เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเพิ่น เพิ่นว่า เพิ่นก็ตื่น บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามทะเบียนรถเพิ่น ทะเบียนรถเพิ่นนะครับเด้อ ของเจ้อรเมืองเลย 506 นี่คือทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของเพิ่น 506 ทะเบียนรถเจ้อรเมืองเลยครับ มอเตอร์ไซค์คันน้อยเพิ่นที่เพิ่นใช้อยู่ซุมื้อ 506 ครับ ทะเบียนรถเจ้อรเมืองเลย <laughs> กล้องสั่นครับ น้องกุมทรัพย์มันซน ลองครับเด้อ 506 นี่คือทะเบียนรถเพิ่นครับ แล้วก็เลขวิ่งเพิ่นงวดนี้ เพิ่นบอกว่า เพิ่นมักก็คือวิ่ง 9 กับวิ่ง 7 ครับ สองหาง วิ่ง 9 กับวิ่ง 7 ลองเบิ่ง อันนี้มีทั้งเลขวิ่ง แล้วก็ความฝัน ตอนแรกว่าสิอัดเป็นสองคลิป ก็แล้ว มันกระเทือนเลยเว้าก็เลยเว้าคลิปเดียวกันไปเลย เพราะว่ามันโค้งสุดท้ายแล้ว เพิ่นก็บอกว่าลองพิจารณาเบิ่ง วิ่ง 9 กับวิ่ง 7 เลขทะเบียนรถเพิ่น 506 แล้วก็ไอ้อิหยังอะ น่าสิว่าอิหยัง เพิ่นว่าเลขเพื่อนบ้านกะ เพิ่นสิเล่นตัวนี้ก่อน เพิ่นว่าซี้นะ เพิ่นสิวิ่งตัวนี้ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็จั่งลองเบิ่งเด้อ เพิ่นจะสิว่า แต่ว่าคันเพิ่นของเพิ่น ของเพิ่นก็เล่นของเพิ่นตลอดนั่นล่ะ เพิ่นก็เล่นของเพิ่นตลอด เพิ่นก็มีรอบได้รอบเสีย มันก็คือว่าล่ะเนาะครับเนาะ แนวคนมักเล่นเนาะครับเนาะ คันสิถืกตลอดมันก็บ่ไหว มันก็ต้องมีเสียบ้าง แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นน่ะ บ่าวหน่องถามเพิ่นว่าอัดเท่าใด เหมือนเดิมบ่าวหน่อง ตัวละ 50,000 นี่บ่อยู่แท้ นี่คือจิบจิบ เพิ่นว่าซี้นะ เลขวิ่ง เพราะว่าสายวิ่งของเพิ่นน่ะ บางคนน่ะเล่นตัวเป็นแสน เล่นตัวละ 200,000 เด้บ่าวหน่อง แต่ว่าหมู่เพิ่นน่ะว่า เพิ่นวิ่งส่ำนี้ก็ถือว่าจิบจิบ เพิ่นว่า คันคนเล่นสิเข้าใจครับ คันคนบ่เล่นน่ะ ก็สิฮู้ว่า เพิ่นเล่นหลาย อีหยังประมาณนี้ แต่ว่า เพิ่นก็ซอยบุญ ทั้งคนน้ำท่วม นะครับเนาะคนน้ำท่วมภาคเหนือเพิ่นก็ซอยเพิ่นว่าเพิ่นซอยไปหลายเติบอยู่ แล้วก็ซอยทางการอัน ไอ้อิหยังอะ ภัยสงครามเพิ่นก็ซอยแล้วก็ ซอยบ่าวหนองมา เพิ่นก็ซอยรวมมาคือกัน เพิ่นก็ถือว่าบ่แม่นว่าได้เงินมาแล้วเพิ่นสิบ่ เฮ็ดบุญเพิ่นก็เฮ็ดบุญคือกันครับเพิ่นก็มักเฮ็ดบุญคือกันแต่ว่าคันมีโอกาสซอยสิ คันสำหรับบ่าวหน่อง มีหยังเพิ่นก็ซอยเบิดครับว่าแต่บอกเพิ่นน่ะ มีอยู่รอบนึงมั้งบ่าวหน่องบ่บอกเพิ่นบ่าวเพิ่นก็ว่าบ่าวหน่องอยู่ว่าเป็นหยังคือบ่บอกอีหยังประมาณบางเทื่อบ่าวหน่องก็เกรงใจเนาะ ถามว่าเกรงใจทุกคนบ่เกรงใจทุกคนครับ เกรงใจทุกคนบางเทื่อมีบุญเฮ็ดกับหลวงปู่จังซี่ คันสิบอก ก็สิว่าจั่งใดล่ะก็เพราะว่าอิหยังคือสิบอกดูแท้อิหยังประมาณนี้ เพิ่นน้องบ่าวหน่องก็พยายามจะ ทำของบ่าวหน่องเองแต่ว่าหลายคนน่ะบอกว่าถ้าเฮ็ดบุญกับหลวงปู่หรือว่ามีหยังให้ซอยสิขอให้บอก อย่าว่าบ่บอกขอให้บอกเพิ่นว่าสิ ซอยกันไปคนละเล็กละน้อยคนละไม้คนละมือเพิ่นว่าสินะ จักสิว่าจังใดเนาะ FC หลายคนเพิ่นก็ นี่แหละครับแต่เฮาสร้างความเชื่อใจให้ FC เขาเพิ่นก็สิฮักของเฮาเองดอกประมาณบ่าวหน่องคิดจังซี่เด้ จังใดก็ลองเบิ่งเด้อ จังใดก็ให้ขอให้โลกเฮาประเทศเฮาจังหวัดเฮาสงบสุขโดยเร็วครับ เจออดเมืองเลยครับ มักบ่มัก ลองพิจารณาเบิ่ง ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีเดี๋ยว บ่าวหน่องก็สิไป เฮ็ดงานตามหน้าที่ของเจ้าของก็คือหาตัวเลขมาฝากนะครับเนาะ เมื่อนั้นไปแจกของ ไปเจอ FC ครับ FC เพิ่นก็ทักทายเพิ่นก็ดีใจว่าเห็นบ่าวหน่องมาเนาะเพิ่นก็ดีใจบ่าวหน่องเห็นเพิ่นก็ น้ำตาซึมคือกัน เพราะว่าหยัง มาเห็นเพิ่นอยู่ในจังสีเนาะบ่าวหน่องก็รู้โตนเพิ่นสินะ จังได๋ก็สู้กันไปก็ปลอบใจกันไปครับแต่ว่าบ่สามารถถ่ายรูปหรือทำคลิปได้อย่างประมาณนี้ก็ขอทุกคนโชคดีเลขเจออดเมืองเลยครับงวดที่1 สิงหาคม 68สวัสดีครับ